ของ Belife ก็เป็นเครื่องสำอางจากสมุนไพรที่ได้มาตรฐานค่ะ เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาผิวแพ้ง่าย เราก็นำเสนอในความเป็นแพทย์แผนไทยของเรา การตั้งสูตรที่แตกต่างกับในท้องตลาด ตัวแรกของเราที่ทำมาก็คือน้ำตบอะค่ะ ยังขายดีจนปัจจุบัน แต่ตอนนี้ถ้าจะเป็นนางเอกหลักขึ้นมาเลยก็จะเป็น Sleeping Mask จากกลีบดอกบัวแดงค่ะ การเป็นผู้ประกอบการเนี่ยอย่าหยุดเรียนรู้ค่ะ โครงการ เอ็น เอ ซี ดี พร้อมครบทุกด้านในการเป็นผู้ประกอบการที่ดีขึ้น Belife Herbal Wellness for Modern Life ค่ะ ต้นตั้งแต่ช่วงโควิดเลยค่ะ ทำสกินแคร์ใช้เอง เริ่มแรกเลยน้ำตบสมุนไพรฤทธิ์เย็น เพราะว่าบ้านเราเป็นเมืองร้อน เราคลุกคลีอยู่กับสมุนไพร เรารู้อยู่แล้วว่าสมุนไพรฤทธิ์เย็นเนี่ยเขาช่วยลดการอักเสบได้ดี ลดการระคายเคืองได้ดี เริ่มจากใบบัวบกที่โดดเด่น ทั้งในเรื่องของการ antioxidant แล้วก็ช่วยทำให้หน้าขาวใส เริ่มจากการประคบเย็น แต่ประคบยังไงให้มันแบบใช้ง่ายขึ้น ทันสมัยขึ้นค่ะ จากตัวแรกอะค่ะ ที่เราทำ water essence ออกไปเริ่มมีคนเขาถามว่าทำไมไม่ทำตัวอื่นมาด้วย ก็เลยเริ่มขยับขยายจากทำสบู่ออกมาก่อน เพราะเรารู้สึกว่าการที่จะบำรุงผิวที่ดีต้องทำความสะอาดผิวหน้าได้ดีก่อน หลังจากนั้นก็จะมีครีมบำรุงสูตรต่างๆตามมา ด้วยความที่เรารู้สึกว่าพอเอ่ยถึงสมุนไพรไทยอะค่ะ คนอาจจะมีความรู้สึกกังวลว่าหนึ่งมันได้มาตรฐานหรือเปล่าใช่ไหมคะ ทันทีที่เราเริ่มจะทำธุรกิจสิ่งแรกที่ทำก็คือเข้าไปปรึกษากับทางสาธารณสุขจังหวัด เราจะผลิตเครื่องสำอางขึ้นมา เราควรจะทำยังไงให้ถูกต้องตั้งแต่วันแรกที่มี Product ชิ้นแรกออกมาเลยค่ะเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคค่ะ เรายึดเรื่องสกินแคร์สมุนไพรนำเสนอในความเป็นแพทย์แผนไทยของเรา การตั้งสูตรที่แตกต่างกับในท้องตลาดอิงจากพื้นฐานการตั้งตำรับแบบแพทย์แผนไทยจะไม่เหมือนกับที่อื่นแน่นอนค่ะ จุดเด่นของ Belife ก็คือเป็นเครื่องสำอางจากสมุนไพรที่ได้มาตรฐานค่ะ เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาผิวแพ้ง่ายระคายเคืองง่ายค่ะ สินค้าตอนนี้มีประมาณ ยี่สิบ ตัวค่ะ ตอนนี้ถ้าจะเป็นนางเอกหลักขึ้นมาเลยก็จะเป็น Sleeping Mask จากกลีบดอกบัวแดงค่ะ เนื่องจากอุดรเนี่ยอัตลักษณ์ของเมืองอุดรคือกลีบบัวแดงอยู่แล้วค่ะ ทีนี้เราก็เลยรู้ว่าในบัวแดงเนี่ยเขามีสรรพคุณทางยาเยอะ แต่ว่ายังไม่ไม่ค่อยเห็นที่ไหนเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวอะค่ะก็เลยคิดที่จะเอากลีบบัวแดงมาทำเป็นตัวฟื้นฟูขณะนอนหลับ เราขยายตลาดไปโดยที่เรามีทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์นะคะ ไปออกบูธตามสถานที่ต่างๆค่ะ ซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนจากทางภาครัฐ ก็ทำให้เราได้ไปพบปะลูกค้าโดยตรง แล้วก็ได้ทำเหมือน Market Research ด้วยว่าลูกค้าต้องการยังไง จากการที่เราทดสอบตลาดไป แล้วก็ลูกค้า feedback กลับมาค่ะ คือลูกค้ามีการซื้อซ้ำค่ะ ก็ถือว่าดีเลยทีเดียวค่ะ โอ อี เอ็ม เนี่ยค่ะ เริ่มจากการใช้สินค้าเราแล้วชอบ เราเป็น one stop service ให้เลย ก็คือตั้งแต่พัฒนาสูตรนะคะ ออกแบบ packaging ขอ อย. ให้ในแบรนด์ โอ อี เอ็ม เนี่ยน้ำหวานเพิ่งเริ่มรับปีนี้ค่ะ ก็คือสัดส่วนอาจจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบรนด์ตัวเองยังเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ค่ะ การที่จะทำธุรกิจสักอย่างอะค่ะ มันจะต้องมีแบบองค์ประกอบมากกว่าการที่เราคิดอยากจะทำอะไรขึ้นมา ซึ่งก็ตัวเราตอนนั้นน่ะไม่ได้ไม่ได้รู้เกี่ยวกับ detail ในการทำธุรกิจมากนักอะค่ะ ก็มีเข้าไปปรึกษาศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมอะค่ะ ก็ได้เข้ามาเข้าอบรมหลาย ๆ โครงการ ก็ทำให้เรามีแนวคิดที่ชัดเจนขึ้นว่าเราจะต้องพัฒนาตัวเองในด้านไหนบ้าง การที่เราทำอะไรไปที่ไม่รู้บัญชีไม่รู้ต้นทุนทำให้เป็นจุดอ่อนของธุรกิจ เราจะก้าวเดินไปแบบไม่แข็งแรงค่ะ ทีนี้ด้วยความที่ว่าพอเราได้ความรู้จากตรงนี้มาเราก็มาปรับ ก็ขอบคุณ เอ็น เอ ซี D Prompt นะคะ ที่มอบโครงการดีๆสำหรับผู้ประกอบการใหม่ให้ค่ะ น้ำหวานรู้สึกว่าสมุนไพรไทยเราเราดี แต่ว่าจุดอ่อนอาจจะความน่าเชื่อถือ มันอาจจะไม่หนักแน่น แล้วก็กลุ่มคนรุ่นใหม่เขาอาจจะรู้สึกว่าการใช้สมุนไพรมันเป็นเรื่องที่แบบเชยล้าสมัย เราก็เลยคิดว่าอยากจะทำให้ผลิตภัณฑ์สมุนไพรเนี่ยมีมูลค่าเพิ่มขึ้น เริ่มแรกของน้ำหวานเริ่มด้วย passion แต่หลังจากนั้นเนี่ย passion อย่างเดียวมันไม่พอ เราก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมเพื่อที่จะให้เราบุกตลาดไปได้จริง ๆ แล้วก็ขยายตลาดไปได้จริงค่ะ ตอนนี้เราได้มาตรฐาน อย. กำลังจะพัฒนาตัวเองไปถึง จี เอ็ม พี อะค่ะ แล้วก็จะมุ่งไปทางส่งออกมากขึ้นค่ะ ก็สามารถซื้อออนไลน์ได้ หรือถ้าเจอเจอกันตามงานแสดงสินค้าต่างๆ Belife Herbal Wellness for Modern Life ค่ะ